เดือนกุมภาพันธ์ ปี 1954 มาริลีน มอนโรไปเยี่ยมทหารอเมริกันที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลทหารกรุงโตเกียว ระหว่างเดินทางไปฮันนีมูนกับโจ ดิแมจิโอ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่เกาหลี เพื่อเปิดการแสดงให้ทหารได้รับฟัง มาริลีน มอนโรเป็นดาราที่โด่งดังที่สุด เท่าที่ฮอลลีวูดเคยสร้างมา จู่ๆ เธอก็มายืนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ความงามไม่สามารถที่จะเยียวยากับคนที่ได้รับบาดเจ็บหนักได้ เธอรู้ตัว เธอก้าวอย่างนุ่มนวลจากเตียงหนึ่งไปยังอีกเตียงหนึ่ง ทักทายทหารทั้งชั้นประทวน ทั้งชั้นสัญญาบัตรแต่ละคนด้วยรอยยิ้มที่กว้างพอที่จะทำให้หัวใจเบิกบาน แล้วเธอก็มาถึงเตียงเตียงหนึ่ง ทหารหนุ่มคนหนึ่งกระดูกสันหลังหักเสียหายมาก จนเขาไม่สามารถที่จะหันศีรษะได้ เขาได้ยินเสียงรอบข้าง เสียงหัวเราะ เสียงตื่นเต้น แต่เขาไม่สามารถเงยหน้ามองผู้หญิงที่ทุกคนกำลังมองอยู่ได้ เธอสังเกตเห็น เธอไม่ได้ถามอะไร เธอไม่ได้สร้างความวุ่นวาย และสิ่งที่เธอทำก็คือ คุกเข่าลงแล้วก็วางฝ่ามือยันพื้นไว้ เธอค่อยๆ หงายศีรษะเธอขึ้นไป เพื่อที่จะสอดไปใต้เตียง จนทำให้ทหารหนุ่มคนนั้นเห็นใบหน้าของเธอ ดาราภาพยนตร์อยู่ในท่าทางแปลกประหลาด เพียงเพื่อที่จะให้ชายคนหนึ่งรู้สึกว่าเขามีคุณค่า เขาหัวเราะออกมาด้วยเสียงดัง เสียงที่เขาคิดว่าหายไปตลอดกาลแล้ว มาริลีนก็หัวเราะเช่นกัน ในท่าเงยหน้าและเปล่งประกาย ช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างแท้จริง ในห้องที่ลืมความสุขไปแล้ว วันนี้ไม่มีบท ไม่มีสปอตไลท์ ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงปรบมือ มันเป็นบันทึกความจริงในหัวใจของเธอ ที่อยากจะให้เขามีความสุขและลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะ วันนี้และวันต่อๆ ไปอย่างที่เธอบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง มาริลีน มอนโรเป็นที่รักเพราะความงามของเธอ แต่เป็นที่จดจำในเรื่องความเห็นอกเห็นใจของเธอ เป็นเครื่องเตือนใจว่าท่าทางที่เรียบง่ายที่สุด สามารถเปลี่ยนวันของใครบางคนได้ และอาจเปลี่ยนเป็นกำลังใจให้พวกเขา